สวัสดีวันเสาร์ค่ะ หลายๆคนคงจะตื่นสายๆนะคะ ถ้าอากาศเย็นๆ อันนี้ก็ follow นะคะ ก็มีสิทธิ์นะคะ แต่วันนี้ครูก็ออกคลิปเหมือนเดิมค่ะ ฝึกวันที่ด้วยกันค่ะ Hvilken dag er det i dag? Hvilken dag er det i dag? วันนี้คือวันอะไร I dag er det lørdag. I dag er det lørdag. วันนี้ก็คือวันเสาร์ Hvilken dato er det i dag? Hvilken dato er det i dag? แล้ววันนี้วันที่เท่าไหร่ I dag er det 27. November 2021. I dag er det 27. November 2021. วันนี้ก็คือวันที่ 27 เดือนพฤศจิกายน ปี 2021 นะคะ คำนี้ออกเสียงว่า ชัวชัวนะ ชัวชัวนะ หรือบางคนก็อาจจะออกเสียงว่า ชัวซีวนะ ชัวซีวนะ ก็ได้เหมือนกันค่ะ คำถามต่อไปค่ะ Hvilket år er det nå? Hvilket år er det nå? แล้วตอนนี้คือปีอะไร ตอบว่า Nå er det 2021. Nå er det 2021. ตอนนี้ก็คือปี 2021 นะคะ Hvilken måned er det nå? Hvilken måned er det nå? แล้วตอนนี้คือเดือนอะไรนะคะ Nå er det november. Nå er det november. ตอนนี้ก็คือเดือนพฤศจิกายนนะคะ เดือนที่ 11 แล้วนะคะ ใกล้จะสิ้นปีแล้วค่ะ Hvilken dag er det i morgen? Hvilken dag er det i morgen? แล้วพรุ่งนี้คือวันอะไร วันนี้lørdag พรุ่งนี้คือ søndag ตอบว่า I morgen er det søndag. I morgen er det søndag. พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันอาทิตย์นะคะ Hvilken dag var det i går? Hvilken dag var det i går? พรุ่งนี้อ๋อไม่ใช่ i går ก็คือเมื่อวานนะคะ เมื่อวานคือวันอะไรนะพูดไปก็ลิ้นพันกันนะคะ สมองไม่ทำงาน วันนี้lørdag i går ก็คือ fredag เมื่อวานนี้คือ fredag นะคะ ก็ตอบว่า I går var det fredag. I går var det fredag.
เมื่อวานนี้ก็เป็นวันศุกร์นะคะ วันศุกร์ Hvilken dag var det i forgårs? Hvilken dag var det i forgårs? แล้ววันก่อนหน้านี้คือวันอะไร วันนี้ lørdag เมื่อวานนี้ fredag วันก่อนนี้ก็คือวัน torsdag นะคะ ตอบว่า I forgårs var det torsdag. I forgårs var det torsdag. วันก่อนหน้านี้ก็คือวันพฤหัสบดีนะคะ Hvilken dag er det i overmorgen? Hvilken dag er det i overmorgen? แล้ววันมะรืนนี้คือวันอะไร วันนี้ lørdag พรุ่งนี้ søndag I overmorgen หรือว่าวันมะรืนนี้ก็คือ mandag ก็ตอบว่า I overmorgen er det mandag. I overmorgen er det mandag. วันมะรืนนี้ก็จะเป็นวันจันทร์นะคะ คำถามสุดท้าย Hvordan er været i dag? Hvordan er været i dag? วันนี้อากาศเป็นยังไง น่าจะหนาวกันทั่วหน้าแล้วนะคะ ก็ถ้าหนาวก็ไม่แปลกนะคะ ช่วงนี้ก็เข้าสู่ ฤดูช่วงหน้าหนาวแล้วนะคะ ก็ ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพ แล้วก็ ช่วงไหนที่มีอากาศดีๆ มีแดดนะคะ วันหยุดอย่างเงี้ยก็ไปเดินเอาอากาศดีๆซะหน่อยนะคะ เผื่อจะได้ทำให้ร่างกายเราสดชื่นนะ โอเคค่ะ ขอให้ทุกคนมี en fin lørdag นะคะ ขอให้ทุกคนมีวันเสาร์ที่ดีๆ เจอกันพรุ่งนี้ ขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ